ของเราครับชุติพงศ์วัฒนาจังสวัสดีครับพี่ภู คุณไก่สมพลปิยพงศ์สิริครับ สวัสดีครับไก่
สกลนครก็ไปบ่อย ไปไหว้พระด้วยไปทำงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
ส่วนอุทัยเนี่ยก็ไปบ่อยแต่คนที่ไปบ่อยกว่านี้ชินกว่านี้ไม่ใช่ผม
อุทัยใกล้กว่านะ
เป็นคนข้างๆ เพราะว่าจังหวัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องปลาแรดปลาแรดนะครับ เดี๋ยวก็ ก็ไม่รู้สินะ
ปลาแรดที่มีโหนกๆตรง
<laughs> ใช่ มีปลาแรดขึ้นชื่อ แต่คนอุทัยไม่แรด
อุทัยเนี่ยเขาขึ้นชื่อปลาแรดแต่นครสวรรค์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องปลาตีนค่ะ
คุณปลาเต็มอยู่ป่ากองกลางของคุณมันน้ำจืดมันไม่มี
ไม่มีคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับกรรมการของเรา วันนี้ขนเยอะเหรอ อ่า
คุณคุณป้าฮะคุยคนละเรื่องแล้วฮะคุณป้า
เฮ้ยรายการเราดีดีนะใครอยากพูดอะไรก็ได้ ชอบ
ไม่เขาจะบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอุทัยไงติดกับนครสวรรค์
เพื่อนบ้านกัน คือป้าครับอุทัยติดนครสวรรค์แต่ที่ย้ายไปอยู่พิษโลกแล้วครับ โดนไล่ไปแล้วครับ
สวัสดีชาวอุทัยนะคะชาวอุทัยเนี่ยน่ารักมากๆเลยแล้วก็ชาวสกลด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยบอกไว้ก่อนค่ะเผื่อต้องหนีจากพิษโลกไปอยู่สองจังหวัดนี้
โอเคพี่แอดวีรศักดิ์นินกลัดครับ และกรรมการท่านสุดท้ายครับสมจิตจงจอหอ อ้าวแต่ก่อนที่สองจังหวัดจะมาปะทะกันนะครับไปสู่ช่วงของเงาเสียงก่อนวันนี้เป็นนักร้องหนุ่มร็อกกำลังมีผลงานใหม่คือแบงค์แคชตอนนี้เขาจะเสนอผลงานใหม่ที่ featuring กับหญิงลีด้วยสนุกสนานมากเลยนะครับไปฟังกันเลยครับ Number One ครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นโชว์ที่สนุกมาก Number One
น้ำวันครับ
ใช่ค่ะเพลงนี้เป็นความ
ยังไงครับที่มาที่มาเพลงนี้
ลงตัวของหมอลำซิ่ง แล้วก็แนวร็อกของเฮียก็จะมาผสมกัน
หมอลำซิ่ง ของ แบงค์
คือตอนแรกผม
อ่า
featuring แต่ศิลปินผู้ชาย
ครับ
แล้วก็กับผู้หญิงแล้วเราเราจะร้องกับใครก็เลยคุยกับทีมงานว่าเอ๊ะบางคนอาจจะทุกคนอาจจะเดาได้แต่ว่าถ้ากับหญิงลีเนี่ยเราอาจจะเดาไม่ถูกว่าเพลงมันจะเป็นจะเป็นยังไง
เออ จะไปกันยังไงเหมือนเหมือนคนละสายนะสายลูกทุ่งหมอลำกับสายร็อก
ใช่เราก็เป็นอาร์ แอนด์บี Hip Hop เป็น อาร์ แอนด์ บี Hip Hop หรือเป็น อี ดี เอ็ม ก็มาผสมกับหมอลำ
ครับ
ซึ่งฝั่งฝั่งตะวันตกก็ตอนนี้ อี ดี เอ็ม ของโลกอยู่คือ Dance
อี ดี เอ็ม คืออะไรครับ
Electronic Dance Music ครับ
โอ้ Electronic Electronic Dance Music
Electronic Dance Music ครับ
ครับ
แล้วก็ทางฝั่งหมอลำก็บ้านเราเพลงดนตรีขึ้นมาก็เสริมได้เลยก็เลยเอาสองอย่าง
ครับ อ่า
มารวมกัน
มันไหมคะ
มันมากเพลงนี้เลยมีทุกกลิ่นอายเลยแบบหมอลำก็ได้แบบยังไงครับ
ใช่ ขอบอกว่าจะเป็นแนวสตริง หรือว่าลูกทุ่งหมอลำก็ไม่สำคัญ เพราะว่าความมันฉันรับรอง
อ่า
ความมันฉันรับรอง
อ่า
พี่ดู
อะไรครับ
มันจริงๆแล้วนอกจากแบบทั้งคู่มา featuring นี่แบบสุดยอดอลังการยังได้พี่อ้วนรีเทิร์นมาเล่นเบสด้วย
บ้า
ฮะ
เขาเป็นผู้หญิง
อ้าวนึกว่าพี่อ้วนรีเทิร์น
ใช่ป่ะใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีมือเบสเป็นผู้หญิงแบบนี้ด้วยเหรอจ๊ะทำไมถึงอยากเป็นมือเบสไม่เป็นนักร้องไม่เป็นแดนเซอร์จ๊ะ
ไม่มีใครเล่นเบสเลยมาเล่นเบสไม่มีใครเล่นเบสเลยมาเล่นเบส
ตอบดีมาก
ตอบดี
เพราะไม่มีใครเล่น
สนใจนักร้องคนหนึ่งไหมชุดฮารุฮารากว่าหญิงลีนู
นู่น
นขนนกขนไก่ขน
ครับ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้จะมาดูแล้วนะมี
นกกระจอก
มีตัวอะไรจะเอาไปรักษาพันธุ์ไว้บ้างนะเพลงใหม่เป็น featuring กับหญิงลี
ค่ะ
วันนี้ก็มาร้องให้ก็ได้ฟังเพลงสนุกสนุกกันไปแต่มาหาเงาเสียงคุณแบงค์กันอ้าวขอบคุณหญิงลีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งวงด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแบงค์เชิญประจำที่นั่งกรรมการของคุณครับมาพบเงาเสียงคู่แรกของคุณแบงค์ครับ โอ้โห โอ้ย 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 จะเล่นอะไรให้ดูว่ากล้องจับเราหรือยังก่อน
เอากล้องไปจับแล้วครับพี่
อ่ะกล้องไม่จับไม่เห็นนะ
อ่า one two three
กล้องจับอยู่ อะไรนะ
ผมว่าน่าจะพออ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะครับพี่
กล้องนั้นไม่ได้กล้องนั้นไม่ได้ไปให้ถึงหน้ากล้องก่อนอ่ะ
โอเคครับพี่
เงาเสียงคุณแบงค์ครับไปไปอีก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 อ่ะเต็มเต็ม อะไรนะยังไม่ได้ยังไม่ได้
ผมผมว่า ผมว่าผมไปหาหมอก่อนนะครับพี่ดูครับ
โอเคคุณจ๊อบทำงานอะไรครับ
ร้องเพลงก๊อปปี้โชว์ครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงสมทบ
โอ้เป็นนักแสดงด้วยนะครับ
เป็นพิธีกรด้วยครับ
เป็นพิธีกรด้วยนะครับ
ครับผม
ทำรายการเกี่ยวกับอะไรครับคุณ
เกมโชว์ครับผม
เกี่ยวกับเกมโชว์เป็นนักแสดงมีบทพูดไหมครับ
ครับผม มีครับมีครับได้ได้ได้
หรือว่าเดินผ่านไปผ่านมาผ่านไป
อันนั้นสามร้อยฮะอันนั้นสามร้อย
อ่านสามร้อย
ของผมนี่พันสองพันสองฮะ
ของเราของเรา พันสองได้พูดด้วย
ไปถึง
วันนี้เขาเป็นได้หลายตัวเจอบ่อยนี่เจอเขาบ่อย
ถือว่าเป็น เจอเจอพี่
จริงป่ะ
เรียกผมเป็นตัวอะไรเหรอครับพี่
เรียกเป็นตัว
เขาเล่นเขาเล่นได้หลายตัวแสดงฮะตัวแสดง
ตัวแสดง
อ๋อตัวแสดง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันสักเหมือนเลยว่ะเฮ้ย
พี่พี่ดูฮะอย่าเรียกว่าเหมือนเลยดีกว่าของคุณแบงค์เนี่ยเขาสักจริงอันนี้เหมือนไปนอนทับถุงปุ๋ยมากกว่า
อะไรฮะ ทำไมฮะ
อันนี้สักในคุกสักในคุกใช่ไหมคะ
อะไร
ผมขออนุญาตวันนี้ผมไม่อยากหล่อ
ครับผม ครับผม
เอาเป็นตัวผมเลยเนาะขออุปกรณ์นะครับขออุปกรณ์นะครับ
ซิกแพค
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้สูงหล่อเพราะอะไร
ยัดไว้ส้นเท้าอยู่ตรงนี้ ส้นเท้ามันอยู่ตรงนี้
โอ้ตัวมันหดเร็วอ่ะ
เขาเขาจะเรียกผมว่า
เออเตี้ย
แบงค์วงแคะแบงค์วงแคะครับ
อะไรวะ อะไรอีกอะ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวฮะ
อะไร
นี่ไม่ใช่พี่แบงค์นี่มันพี่อ่างนี่
โอ้พี่สมจิตมาบอกพี่อ่างได้ไง ก็ข่าวมาเงาเดียงแบงค์วงแรกเนี่ย
แบงค์วงแคท
โอ้ย
โอ้ยสั่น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยถ้าประกวดอ่างได้แน่เลยแต่ถ้าแบงค์สงสัยไอ้นี่ลงโดนคนแรกเลยเนี่ย
สั่น
นี่ผมก๊อปปี้ฮะ
เอาปีโชว์
ไม่เดียงเยอะ
อ่ามีใครบ้าง
นี่ไอดอลไอดอล
ไอดอลอีกคนอ่ะ
โตโตพี่โต
โต้ไหน
ไหนแนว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  โตทีเล็กฮะ
โอ้ย
ติ๊กชีโร่
รักไม่ยอมแปลงฟัน
รู้ไหมอันเท่าไหร่
เป็นแสนพี่ งานที่แล้วครับ
อาจารย์แม่ listening อาจารย์ว่าจะลงไม่ได้ อาจารย์ติดสอนนะจริงอาจารย์สอนอยู่ใกล้ๆทีเอสอาจารย์ก็มามั่งไม่มามั่งอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์ส่งเลยวันนี้อวยพรปีใหม่นี่ตุกจริงก็เพิ่งพังมาใช่ไหม
ใช่
อาจารย์อวยพรเลย
สวัสดีญาติโยมทุกคนครับ วันนี้ก็อยากจะบอกพี่น้องชาวกิ๊กดูสงครามเพลงมัน ว่าให้เรารักกันและให้ช่วยกันเขาเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาถัง
นาโท
เวลาไปนั่งนะอย่าไปนั่งตรงกะละมังมันแตกจะหนีบโยม ฝากตรงนี้ส่งท้ายอีกสักคนหนึ่งเป็นพิธีกรหน้าหล่อ
ครับ
เป็นตลก
ครับ
เก่งนะช่วยเชงไงที่ผมชวนตัวมาชวนตัวมา คุณลูกสังยาไม่รู้จักได้ยังไงวันนี้ก็ฝากกันเลยแล้วกันฝากน้องชายผมเลยตอนนี้ เฮ้ย
โอเค
เอาซะหน่อยไหมล่ะ
โอ้โหพี่เล่นไปทั้งหมดแล้วผมเล่นไม่ได้
รู้ไหม รู้ไหมเวลาเล่นหลายๆตับเนี่ยมันเหมือนเป็นลางว่ามันจะหมดไปเร็ว มันจะไม่ได้อยู่นานมันจะหมดแล้ว
ที่จริงก็ยังเหลืออยู่นะ
ทีเดียว ยังจะเหลืออะไรอีกโอ้โห
ไม่รู้จะกล้าแต่งหรือเปล่า
เก็บ เก็บไว้ก่อนเผื่อไม่รู้ไม่รู้อยู่ที่เบนอ่ะคุณเบนบ้างคุณเบน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับคุณเบน
เอ่อเป็นกุ๊กครับผมเป็นกุ๊กครับผม
เฮ้ยตายหน้าอย่างนี้ใครจะกล้ากินของแก จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
อยู่ในร้านอาหารหรือโรงแรมหรืออะไรไง
ร้านอาหารครับผม
อาหารประเภท
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝรั่งเศสครับ
โอ้โห พูดเมนูฝรั่งเศสมาสักชื่อหนึ่ง
กดเบิร์ฟกดเบิร์ฟอะไรเงี้ยแบบว่า
อะไรกระเบิร์ฟ
เนื้อวัวช่วงซี่โครงเนี่ยฮะ
โอ้โหกระเบิร์ฟ จดไว้จดไว้
อร่อยมากฮะตัวนี้
กระเบิร์ฟกระเบิร์ฟ
ครับ
ไปเรียนมาจากที่ไหน
ไม่เรียนฮะ
หน้าเหมือนพวกงัดตู้ เอ ที เอ็ม มาก ไม่น่าเป็นเชฟได้เลยอ่ะไหนถอดแว่นได้ไหมครับถอดแว่นได้ไหม
ได้ฮะ
ไหนนะเอาถอดให้ดูสักนิดนึงครับ นั่นไงจะเล่น อยากเล่นแต่ทำตาเหล่ไม่เป็นใช่ไหมล่ะ
ใช่
มีใครบอกว่าคุณร้องเหมือน
เอ่อเพื่อนๆเนี่ยฮะแล้วก็พี่พี่น้องอะไร
คนที่อยู่ในครัวกับเรา
อันนั้นเขารำคาญเขารำคาญแล้วครับทุกวันนี้
เขารำคาญแล้ว
ใช่
เดี๋ยวมาลองดูเพลงนี้คือเพลงขอเช็ดน้ำตานะครับคุณแบงค์เราขอฟังตัวอย่างจากคุณแบงค์
ได้ครับ
แบงค์ฮะ
พี่แบงค์ต้องทำท่าไหม
อ่า คือพี่แบงค์เนี่ยเป็นนักร้องที่ที่ที่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ทำไมครับพี่
ร้องไปจะมีปวดหัว
ปวดหัว
ปวดหัวเสร็จมาปวดท้อง
ปวดท้องไม่รู้
ปวดท้องแล้วลังเลอีกจะไปข้างหน้าหรือจะมาข้างหลัง แต่ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้
จะไปหรือจะมา จะไปหรือ
จะไปหรือจะมาต้องเดาใจให้ถูก
จริงป่ะคุณเริ่มจากคุณจะไปหรือจะมาหรือคุณเลยกลายเป็นอย่างนั้นเหรอ
คือมันมันมันดูเกินจริงเกินจริงแล้วกัน
มันเกินจริงนี่เลยนะอ่ะให้ feeling มันได้นะ
เอาจังเลย
เอาเป็นแบงค์อ้าว ขอเช็ดน้ำตาดนตรีมา
รักนะ เขายังไม่ยอมให้ตัวเองต้องเสียใจ โอ้ เบงเบง คนนี้พี่ขอนะ จัดมาเลยพี่แหม ห่วงยางไม่รู้เป็นของใครแต่ห่วงใยมอบให้เสมอ
มีสมาธิกับการแข่งไม่ใช่เด็กมันกลัวไปด้วย เอาเลยเอาเลยเอาไป มาดูกรรมการจะเลือก A หรือ B ครับ โอ้ บอกแล้วอย่าเล่นหมด
ขอบคุณครับ
ผมบอกแล้วครับว่าคุณจ๊อบก๊อปปี้แอดก็เหมือนก๊อปปี้พี่เสกก็เหมือนพี่ติ๊กก็เหมือนเหมือนหมดเลย
ยกเว้น
ยกเว้นนี่แหละพี่แบงค์นี่แหละ แต่ให้ด้วยความตั้งใจและความพยายามครับ
ความพยายามนะครับ
ถ้าพูดถึงความหลากหลายนั้นคุณจ๊อบเหนือกว่าแน่นอนแต่ว่าถ้าเฉพาะคนเนี่ยอาจจะเป็นรองของคนที่เขามาเพื่อคนนั้นเลยคุณเบนซ์ออกสตาร์ทนิ่งๆไปเรื่อยๆแต่ว่าพอร้องร้องไปผมฟังเสียงแล้วเขาเขาร้องด้วยด้วยจิตใจนะครับด้วยความชอบแล้วเสียงยิ่งร้องยิ่งใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งใกล้เข้าไปใกล้
คุณเบนซ์เป็นเชฟจริงเหรอคะ
จริงครับ
นึกว่าเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มกุ้ยนึกว่าเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มกุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อาหารฝรั่งเศสด้วยนะ
โอ้เก่งมากๆเลยอ่ะแบบไม่น่าเชื่อเลยไม่ใช่เหมือนแต่เสียงหน้าตาก็เหมือนด้วยนะคะ
เหมือนใครฮะ
เหมือนเจ้าของร้านข้าวต้มนั่นแหละ ทำไมถึงชอบแนวแบบนี้เหรอคะ
ชอบมาตั้งแต่เด็กครับชอบบุคลิกชอบนิสัยอะไรพี่เขาชอบการกตัญญู
แล้วไม่โกนหัวล่ะไม่โกนหัวล่ะคะ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ไหว
เขาไม่ได้จะเอาหน้าเหมือนเขาชอบนิสัย
อ๋อ ส่วนทางนู้นก็จริงอย่างอย่างที่พี่สมจิตบอกเนาะเป็นก๊อปปี้โชว์ที่ร้องใครก็เหมือนยกเว้นแบงค์
คุณจ๊อบเนี่ยนะฮะเก่งมากเลยนะครับ หลากหลายจริงๆอันนี้ชื่นชมมากเลยนะฮะแต่ว่าเหมือนแบงค์ไหมต้องบอกตรงนี้ว่าเหมือนแบงค์กาโมแบงค์กาโมมากกว่านะฮะ ออกไปทางกาโมกงเต็กนะฮะแบงค์นะฮะแต่คุณเบนซ์นี่เขาสุดยอดนะ ผมให้คุณหนึ่งไลค์เดี๋ยวคุณต้องเอาหัวคุณมาให้ผม ผมจะไปเซ่นไหว้เจ้าเออ
คนไม่ใช่หัวหมู
แหมชอบแบงค์แต่บุคลิกนี่เหมือนเบนชลาทิศเลยนะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้าลูกอ่ะลูกสาว
โอ้คิดถึงที่สุด
ลูกสาว
เฮ้ย แม่เราก็ไม่บอกแต่แรก
เดี๋ยวไปฟังคุณแม่คนที่สอง
อาพี่ปู
เพลงนี้ผมชอบมากนะฮะ อันนี้บอกตรงๆ ตั้งแต่สมัยที่เพลงเริ่มโปรโมทใหม่ๆ ผมชอบนักร้องคนนี้ เพราะว่าเขาสื่อสารอารมณ์ออกมาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ฟังผมไปฟังเรื่องเดียวคือการสื่อสาร คุณเบนซ์ร้องได้คล้ายๆ คุณแบงค์มากถึงเรื่องของอารมณ์ เสียงก็คล้ายฮะ แต่อย่างที่ทุกคนว่าคุณจ๊อบนี่เหมือนทุกคน ครับ คุณเบนซ์ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างใกล้เคียงมากเลยฮะชอบครับ
ขอบคุณครับ
โอเคชัดเจนครับคุณจ๊อบ
นะ
โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะ
เลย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 
เก็บไว้ก่อนบ้าง
เนี่ยอย่าไปทำซาลาเปากินแล้วเนี่ย
แอบนะ
ไปแล้วนะ
ไปเตรียมตัวเดี๋ยวดูคู่ต่อไปนะครับเชิญครับตอนนี้ไปพบกับเงาเสียงคู่ที่สองครับ โอ้ย นี่งานแต่ละคนนี่นะรวมกันตั้งเป็นแก๊งโจรได้เลยนะเนี่ยโอ้โหทำไมหน้ามันได้อารมณ์กันขนาดนี้สวัสดีครับคุณไป
ครับผม
คุณไปทำงานอะไรครับ
ขายหมูปิ้งครับขายหมูปิ้งครับ
ขายหมูปิ้งจริง
ครับผม
ขายอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ฉะเชิงเทราครับ
ขายอยู่ฉะเชิงเทรา
ครับผม
เป็นรถเข็นหรือเป็นร้านหรือเป็นอะไรครับ
เป็นร้านครับ
เป็นร้านเป็นแผง
ครับผม
ขายดีไหมครับ
ขายหมูปิ้งครับขายหมูปิ้งครับไม่ได้ขายดี
ขายไม้ละเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทครับผม
ห้าบาทวันหนึ่งขายได้กี่ไม้ครับ
ประมาณสามร้อยไม้
โอ้โหจริงไหมเนี่ยต่อวันเหรอ
ต่อวันครับ
ต่อวันสามร้อยไม้
ใช้ไม้อะไรทำคะไม้
ไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่ แล้วหมูอะครับหมูใช้อะไรทำครับหมูใช้อะไรทำครับ
ก็ใช้หมูสิครับ พี่แบงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชอบพี่มากเลยครับผมชอบพี่มากเลยครับ
ครับ
พี่ชอบผมไหมครับ
ไม่ได้ชอบพี่แบงค์เหรอ
ครับ
ชอบพี่มาก
ชอบพี่มาก
แบงค์เหรอคะ
แกเริ่มก่อนนะแกเริ่มก่อน
ผมขอโทษครับผมผิดเอง
โอเคชอบพี่แบงค์มาตั้งนานแล้วตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยไหม
แรกๆเลยครับ
แรกๆเลยแล้วลูกค้ามาซื้อหมูปิ้งแล้วเราร้องให้เขาฟังไหม
ก็ร้องครับ
แล้วเขาบอกว่า
เออคล้ายๆเนาะ
อ๋อ
ไม่ลองไปดู
เขาบอกคล้ายๆอะไรรู้ไหมเออคล้ายๆหมูเนาะ
ฟังเสียงสิเสียงคล้ายๆแบงค์เราก็เลยลองมาดูแว่นนี่ถอดได้ไหมครับขอคอยหน้าหน่อยครับ โอ้ยหล่อนะเนี่ย
โอ้ใส่เหมือนเดิมเถอะ ใส่เหมือนเดิมเถอะ
คุณเห็นคุณเบนซ์เมื่อกี้ป่ะได้ฟังเขาร้องยัง
ต้องฆ่ามันต้องฆ่ามัน
ใคร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะต้องฆ่ามันนู่นนะ
ครับ
ต้องผ่านนี่ให้ได้ก่อน แกอาจจะไม่เจอเขาก็ได้
ผมคิดมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับว่าคงไม่เจอ
<laughs> โอเคเจอไหมเดี๋ยวดูก่อน
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ดีมครับ
คุณดีมทำอะไรครับ
พนักงานเซเว่นครับ
ติ้งนองติ้งนอง
อยู่ในคลังครับ
อ่ะอยู่ในอะไร
อยู่ศูนย์กระจายครับ
อ๋อไม่ได้ขายเป็นแบบเอาของไปส่งตามร้านเซเว่นต่างๆ
ครับ อ่าครับ
อ๋อแล้วร้องเพลงในนั้นในคลังเสียงกล้องดีไหมฮะ
ดีครับ
ดีครับ
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งทำได้ไม่นานครับ
ก่อนหน้านั้นทำอะไรครับ
ก็ทำโรงงานครับ
ที่คุณหนีหนีคดีอะไรเปล่าคุณแต่งตัว คุณแต่งตัวเหมือนพวกเวลาตำรวจจับได้แล้วเอามา
คุณดี คุณคุณดีไหมอ่าคุณอยู่เซเว่นหรือว่าเคยเคยเคยปล้นเซเว่นป่ะ คือสังเกตดูฮะถ้ามีภาพสเก็ตจะมีส่วนหนึ่งเหมือน
จะคล้ายๆอย่างเงี้ยเวลาตำรวจมีภาพสเก็ตอ่ะมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ย
เนี่ยนะถ้าให้ดิฉันนะไปยืนชี้นะใช่เลย
หรือหรือคุณดรีมถามนิดนึงคุณปวีนามาด้วยไหมอะ เหมือนคุณปวีนาพามาเลยแต่งตัวอย่างเงี้ย
อยู่ข้างหลังครับ
อ๋อนี่เป็นผู้เสียหายนะผู้เสียหายตกลงนำเซเว่น
ครับ
แล้วไปร้องเพลงตอนไหนครับ
ร้องตอนร้องเลยครับร้องตอนร้องเลยครับ
ร้องตอนร้องเอาล่ะร้องตอนไหนครับพ่อคุณพ่อคนดีพ่อขมองอิ่ม ร้องตอนไหนจ๊ะ
อยากร้องก็ร้องนะครับอยากร้องก็ร้องนะครับ
ร้อง
พี่ดูครับ
ครับ
ยังไงอ่ะ ยังไง
เอาแล้วไปไปเกาะเขาทำไม
มายุ่งอะไรกับผม
ยังไง เขาถามว่าจะร้องเพลงพี่พี่แบงค์เนี่ยแบงค์ร้องช่วงไหน
ร้องตอนอยู่ในคลังหรือร้องตอนเจอเพื่อนนั่งกินข้าวกัน
ร้องอยู่ในคลัง
ขำอะไรวะ
ร้องในคลัง ในคลังเวลาที่เราแพ็คของแพ็คอะไรเงี้ย
ครับล้างลังครับ
ล้างลัง
ลังพลาสติก
ลังที่ใส่ของครับ
แล้วเราก็ล้างล้างโดยการเอาแปรงขัด
ไม่ครับมีเครื่องครับ
มีเครื่องล้าง
มีเครื่องล้าง
แล้วร้องร้องแล้วใครบอกว่าเหมือนนะ
ก็เพื่อนๆพี่ๆ
มันมีเพื่อนที่ไหนในนั้นมีแต่มันกับลังอ่ะ มันอยู่ใน ในเครื่องกับลังแล้วมันร้อง
ร้องเพลงอะไรวันนั้นที่เขาบอกว่าเหมือน
ร้องเพลงอะไร
เช็ดน้ำตาเลยครับ
เช็ดน้ำตาช่วงที่ร้องบอกเพื่อนบอกเฮ้ยเหมือนเลยเงี้ยตอนไหน
ทุกตอนเลยครับทุกตอนเลยครับ
ทุกตอนอ่ะเดี๋ยวมาคุยหลังแล้ว อ๋อแสดงว่าร้องปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าเหมือนเลยครับแล้วได้ฟังคุณเบนร้องแล้วคุณกลัวไหมคุณเบน
เมื่อกี้คุณเบนร้อง
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลยเหรอเขาเหมือนนะ
ผมเหมือนกว่าผมเหมือนกว่า
นะ เอาละสิ
โอเคผมจิต
เอาละสิ
เหมือนกว่าโอเค
เหมือนกว่าด้วย
เอาเพลงนี้ โรคประจำตัว
มีไหมมีไหมโรคประจำตัวมีไหม
เบาหวานครับเบาหวานครับ
เบาหวาน ครับ
ฟังตัวอย่างนะฟังตัวอย่างพี่แบงค์นะ แบงค์
พี่ดูครับ
เพลงอย่างนี้เรียกว่าเพลงสไตล์อะไรครับฮิปฮอปป่ะ
มันก็มีส่วนครับมีส่วนของฮิปฮอปด้วย
มีส่วน
ในท่อนแรปครับ
ในระหว่างที่พี่แบงค์ร้องนะฮะไอ้สองคนนี้มันกระซิบผมเฮ้ยเสียงเหมือนเลยว่ะเสียงเหมือนเลยว่ะ เสียงพี่แบงค์เลยบอก
ผมบอกว่าพี่แบงค์เขาหล่อ
หล่อมาก
แต่ว่าชื่นชมมาก
กำลังแย่งกันอยู่ว่าใครจะได้
คุณปายครับ
ครับ
หน้าอย่างนี้อย่าเป็นเลยครับหน้าอย่างนี้อย่าเป็นเลยครับ
ทำไมหรอครับ
สงสารคนอื่นเขาจะครับ
เป็นกระเทยผิดตรงไหนใครรู้บ้าง
เออ
เป็นกระเทยสุดอ้างว้างรู้บ้างไหม
เออ
เป็นกระเทยก็ไม่เคยคิดแย่งผัวใคร
เออ
ทำไมพวกชะนีชอบมายั่วผัวกระเทย
เคยสงสัยไหมทำไมทำไมเงาเสียงเรามีแต่แปลกๆ
นั่นน่ะสิ
เออสงสารแบงค์เหมือนกันนะโอเคพร้อมนะครับโรคประจำตัวดนตรี
ครับ
โอ้ เก่งทั้งคู่เลยอะ ตอนแรกตอนแรกนึกว่า โอ้โหพอร้องแล้วหล่อเลยโอ้โหเก่งมากครับเหมือนทั้งคู่เลยครับเบนเสร็จแน่แกเจอใครก็ตามไม่ว่าจะเจอใครเลยนะไปดูกันว่าใครจะเข้าไปเชิญครับทั้งคู่จะไป หรือจะดรีมโอ้ดูทรงผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ถอดหมวกมาแต่แรก หน้าตาก็ดูโอเคนะถอดมานึกว่าวุ้นป่วยเอียงเลยนะเนี่ย อ่ามาดูนะครับกรรมการจะชอบใคร A หรือ B ครับ เลือกครับ โอ้ยจอมยุทธเราไปซะละ
ลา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 
มา ลาลาลาเลยแหมลาลาลาเลยนะ
ลักษณะว่าขายหมูทะลุเป้า ขายหมูได้ห้าร้อยไม้เลยดีใจ
แหมลาลาลา
คู่นี้เก่งทั้งคู่ฮะ
ใช่ไหมผมรู้สึกว่าคนนี้พลิ้วเลยนะเหมือนแบบ
คือ
ไม่เชื่อนี่ขายหมูจริงเปล่าวะเนี่ยเป็นนักร้องก๊อปปี้โชว์อะไรเปล่าอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
ถ้าปิ้งหมู ปิ้งหมูเอาใส่ถุงใส่ถุง
เนี่ยเดี๋ยวนะ ปิ้งดีๆดิ
ปิ้ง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  ปุ๊บปุ๊บใส่ถุงให้ด้วยนะเออขอบคุณด้วย
เอารับตังค์รับตังค์ยังรับตังค์ก่อน
รับตังค์ โอเค
คือการร้องเนี่ยไปดีกว่า
อืม
ดีกว่าในเรื่องของความคมพยางค์อะไรของเขาดีแต่เสียงเขาบีบเกินไปแต่
ครับ
Dream เนี่ยการร้องสู้ไม่ได้
อ่า
แต่ด้วยเนื้อเสียงเขาคล้ายกว่า
อ่า
คู่เนี่ยร้องเหมือนแล้วก็ร้องดีทั้งคู่ไม่อยากจะเชื่อคุณโกหกหรือเปล่าว่าคุณไม่มีอาชีพเสริมเป็นนักร้องจริงเหรอนี่คือปิ้งหมูอย่างเดียวแล้วก็นั่นคือเซเว่นอย่างเดียวจริงๆเลยเหรอต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่มากเลยนะฮะ
ขายหมู
โกหกเปล่า
จริงๆ เออ เก่งมากไม่อยากเชื่อถึงแม้ว่าเออจะกวนตีนมากในตอนแรก แต่ที่มาให้คือชอบกลอนของไปร
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
ก็มันไม่เกี่ยวจะทำไมมันหน้าที่ของกรรมการ พวกผมเยอะกว่าผมมีห้าคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลฮะคะ
พี่ไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย
ไก่ไก่
พี่กิ๊กโทรมา
พี่กิ๊กโทรมา
โอ้พี่ดูเอาจริงๆด้วยผมก็คืออย่างนี้แหละเพียงเขาโอเคผมเชื่อพี่ดู พี่กิ๊กไม่เป็นไรพี่กิ๊กหลับให้สบายเหอะ
โอ้ย
พักผ่อนได้สบายก็คือชอบทั้งคู่แหละคนนี้เขาเสียงเหมือนกว่าในความคิดของผมครับ
ในความเห็นเราอ่าเสียงเหมือนกว่าคุณตั๊กครับ
คือวันนี้พูดได้เลยว่าดิฉันถ้าเกิดดิฉันเป็นคุณแบงค์เนี่ยนะคะดิฉันจะภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าเงาเสียงแต่ละคนมาในวันนี้ร้องดีไม่แพ้ต้นฉบับเลยนะคะ
เฮ้ยแกชมเขาหรืออะไรแกชมเขาหรืออะไร
ใช่ไหมคะ ชมสิคะ
นี่ไม่ธรรมดานะ number one อะไรสามสิบล้านวิวแล้วใช่ไหมเรา
สามสิบกว่าแล้วครับ
สามสิบล้านวิว
ใครใคร
แบงค์
ไม่ใครถามใครถาม
พี่กิ๊กพี่กิ๊กตักมันกับพี่กู
พี่พี่ดูกวนก่อน
โอ้โหนี่อยู่คนเดียวนี่ลำบากชิบเป่งเลย
ตักเลือกไปเพราะว่าตักเป็นความรู้สึกเขาเหมือนพวกนักร้องผิวสีของเมืองนอกพวก เจ ซี พวกอะไรพวกแบบเนี้ยแล้วการเต้นเต้นเต้นด้วยอะไรเงี้ย
มันดูเนียนดูดี
เคยที่ไหมที่คุณเวลาคุณเต้นเดียนเดียนชอบคุณเต้นมากเลยเต้นอะไรเงี้ย
เต้นเออ เต้นเต้นแบบปิ้งหมูด้วยเต้นแบบปิ้งหมู ปิ้งหมูไปด้วยเอออ่าส่งให้ลูกค้า
ไม่ ไม่น่าชอบเลยว่ะ ไม่น่าชอบเลยอ่ะ
เวลาคนเราเป็นนักร้องเนี่ยอยู่หน้าเวทีมันต้องมีเสน่ห์ด้วยไงแต่เขามีเสน่ห์ไงแต่ดรีมก็ก็ร้องเพราะแล้วหน้าตาก็หล่อใส่หมวกใส่แว่นทำทำทำไมก็ไม่
อันนี้มี อ๋อ
แต่ว่าคุณคุณไปเวลาร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์เต้นเต้นมีเสน่ห์หมดเลยชอบ
ครับพี่แอดครับ
ผมเปรียบ
อุ้ยพี่เนี่ยนะใส่แว่นดำไปแข่งเป็นเงาแสงแป้งได้เลย
จะเหมือนอีกแล้วเหรอ
เหมือนอีกแล้ว
เหมือนอีกแล้วเหรอ จะเหมือนอีกแล้วเหรอ
เหมือนหลายคนแล้วกัน
ผมเปรียบอย่างนี้ฮะถ้าเป็นมวยเนี่ย
ครับ
มวยบู๊กับมวยฝีมือ
อันนี้บูบู
บู๊
อันนี้บูอ๋อ
ใช่ไหม เสียง กระชากกระแทกกระทันนะครับก็คือเป็นเพลงเข้าทางพอดีส่วนคุณดีมถ้าร้องเพลงขอเช็ดน้ำตานั้นผมว่าคุณไปสู้ไม่ได้
ครับ อ๋อ
ชื่นชมทั้งคู่เลยว่าร้องได้ดีมากครับนอกจากจะทำงานที่ว่าไม่เกี่ยวกับเสียงเพลงแล้วร้องได้ดีขนาดนี้ไม่ว่าอีกคนนึงจะเป็นเหมือนคนจับตัวประกัน
ไม่ใช่
อีกคนนึงอาจจะเหมือนคนปล้นเซเว่น แต่ว่าน้ำเสียงของคุณนี่โอ้โหดีมากโดยเฉพาะท่อนแรปเนี่ยคุณไปจัดเต็มมากเลยให้คุณไปครับ
ครับ เลือกคุณไปนะครับสี่ต่อหนึ่งครับคุณดรีมขอบคุณมากครับเชิญไปล้างแป้งครับคุณเบนซ์ครับเชิญบนนี้เลยครับ รอบชิงแล้วครับ มา เพลงใหม่ล่าสุดเมื่อกี้ที่คุณแบงค์ได้โชว์ไปแล้วนะครับกับหญิงลี number one อะไรครับ
พี่ดูครับ อย่าบอกนะครับว่าไอ้ไปจะเป็นหญิงลี
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเป็นเพราะว่าเรามีหญิงลีของเราครับเงาเสียงหญิงลี เรื่องการลงทุนไม่ต้องเป็นห่วง เหมือนเด้ทุกอย่าง
หญิงลีฮะ
อะไร
เปล่าเปล่าดูรองเท้าบูท
ถุงน่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่มีรองเท้า
อันนี้มันเทปพันสายไฟป่ะครับ
ไอ้นี่มันเทปพันสายไฟนี่หว่า
โทษนะฮะรองเท้าหรือว่าโดนงูกัดมาฮะ
คันช
อยากให้ไปลองอยากให้ไปลองย้อนในมิวสิกวิดีโอดูค่ะหญิงลีเนี่ยเขาใส่รองเท้าแบบนี้เป๊ะๆเลย
แล้วทำไมไม่เอารองเท้าแบบเขามาใส่
ไปหามาแล้วแพลตินัมก็ไม่มี ประตูน้ำก็ไม่มี
ทำไมไม่ไปพารากอน
พารากอนมีแต่แพง ก็เลย
การไฟฟ้า
สนิทกับช่างไฟ พอเทปพันสายไฟสองม้วน ก็ได้อย่างที่เห็น
เอาล่ะ number one นะคะ
number โอ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาเห็นตัวพี่พี่แคทวงแบงค์ตัว
พี่แบงค์วงแคท
สวัสดีค่ะ ตัวจริงหล่อมาก หล่อมาก
ในขณะที่คุณเป๊กกี้กำลังพูดพูดอยู่ครับ
ครับ
คุณเบนนี่ขยับถอยออกห่างตลอดเวลาครับ
เริ่มกลัวแล้ว
กลัว
อุ้ยตายเธอกลัวฉันเหรอ
กลัวดิฮะกลัวดิฮะ
ตายเธอฉีดฟิลเลอร์ร้านไหนอะ ดูเต็มดีดีนะหน้าตึงเชียวสวัสดีค่ะน้าป้องเหน่งเชิญยิ้ม
อย่านะอย่านะเดี๋ยวถอดแว่นตบนะ
โอ้โหตายแล้วนี่ขอโทษนะสารล่างแบบนี้เป็นเหรอคะถามเจ
เมื่อก่อนไม่ได้เป็น
แล้วทำไมถึงเป็นล่ะคุณคะ
เห็นเมียเหงาเลยแต่งเป็นเพื่อนเมียแต่งเป็นเพื่อนเมีย
พอเถอะครับ โอเคพอไหม
มาในเพลงนี้
อย่าพาเขาล่มนะเป๊กกี้นะ
เอาใจไปเลยคนนี้อยู่ number one number one number one ก็เธอคือ number one number one number one
แบงค์ถึงกับถอดแว่นดูนะ แบงค์เป็นไรแบงค์แบงค์เป็นไรแบงค์
ตาปิ่มตาปิ่ม
ดีแล้วค่ะที่ถอดแว่นอย่าให้แว่นดำมันมาบังสายตาของเราค่ะคุณแบงค์
โอเคนะแบงค์ต้องเป็นกรรมการนะ
เชิญเลยครับผม
ตัดสินสองคนนี้นะ
อย่าทำหมั่งเมินสิครับเป๊กเจอคุณแบงค์ออกจะบ่อย
จริง
แต่ว่าคุณแบงค์หญิงนะทักในทีวีทักในทีวีไม่ทักตอบเลย
โอ้ย คนอยู่ในทีวี
อ๋ออยู่ในทีวี
อ้าวพร้อม number one ครับดนตรี
ยาว
โอ้โห โอ้เก่งมากเลยอ่ะเหนื่อยไหมคะ
ก็ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีบ้างนะครับขอบคุณมากครับน้องเป๊กกี้ครับขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ไปได้แล้ว แบงค์น้ำตาไหล น้ำตาแห่งความปีติบารมีอนันต์ โอเคมาดูกันครับใครจะเป็นแชมป์ตัวจริงของเรา อ่าโอ้โห แหม ล้อหล่อดูว่าคุณแบงค์จะพอใจใคร เอ หรือ บี ครับ เลือก บีครับ โอ้โห โอ้โห เลือกบีครับ โอ้โห คุณแบงค์ครับเรียนเชิญตรงนี้เลยครับ
พี่แบงค์จะใกล้ผมครับเดี๋ยวเสื้อเปื้อนครับจะใกล้ผมครับเดี๋ยวเสื้อเปื้อนครับ
ผมว่า ผมว่า โอ้เดี๋ยวเพื่อนเป็นห่วงไอดอลเป็นห่วงไอดอล
คือผมว่าเขาอะเขาเขาเหมือนในเรื่องเรื่อง inner ข้างในจริงกว่ากว่า
กว่าคนนี้
กว่าเบนซ์แต่ว่าถ้าคำว่าเงาเสียงผมหลับตาฟังเขาเหมือนกว่าแค่นี้เอง
อ๋อหลับตาฟังแล้ว
มันจะอันนี้เหมือนกว่า
ทางนี้เหมือนกว่าทางนั้นโอ้ชัดเจนมากครับ
ใช่ ใช่
ผมรู้ตั้งแต่เจอหน้าเขาแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
จริง
ฟัง
มันมีลางสังหรณ์
กูตายแน่
นี่ไม่รู้จะจับมันตรงไหนอย่างนั้นนะ
เออไม่ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับอี
อย่าจับนะครับคันนะครับ
เดี๋ยวครับ ช่วงท้ายของการประชันรอบเสียงดีในการแข่งขันนะครับเราจะมีโชว์พิเศษจากคุณแบงค์พร้อมกับแชมป์ล่าสุดของเราจะให้เงาเสียงกับต้นฉบับเนี่ยร้องด้วยกันเลยติดตามชมในช่วงประชันเสียงดีนะครับช่วงนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ